สวัสดีครับ สวัสดีคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact นะ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีปลดเกาะลับทั้ง 3 นะครับ หรือว่า quest ความลับของ Erebos นั่นเองนะครับ และก่อนเราจะไปกันนะครับ รบกวนกด Subscribe หน่อยนะครับ ปุ่มแดงๆแดงข้างล่างนี่เองนะครับ ไปถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปกันเลย จุดเริ่ม quest นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อย่าลืมปรับเป็นกลางคืนก่อนนะครับ จะได้มองเห็น quest ให้เรานะครับเข้าไปคุยกับวิญญาณที่ชื่อว่า Erebos นะครับ หรืออิโบชินะครับ ชื่ออินาซึมะนะ เพื่อว่าจะได้เป็นการเริ่ม quest นะครับ โดยเขานะครับจะให้เราทำแบบทดสอบที่เขาทำเพิ่มมานะครับ พอคุยจบนะครับเกาะลับทั้ง 3 ก็จะโผล่มาใน map แล้วครับ ซึ่งใน quest นี้นะครับจะให้เราผ่านบททดสอบของทั้ง 3 ที่นะ โดยเรานะครับจะไปทำที่ไหนก่อนก็ได้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะไปที่ยาจิมาตาฮิโกะก่อนนะครับ ก็ให้เราไปยังจุดที่ mark ไว้นะ พอไปถึงก็จะเจอกับแย้นะครับ ตัวหนึ่งนะ ก็ให้จัดการให้หมดนะครับ ก็เพราะว่ามันเกะกะนะ พอตีหมดแล้วนะครับ ก็ให้เอาโดดเข้าไปในก้อนน้ำนะครับ ก็ขอเรียกว่าก้อนน้ำแล้วกันนะ ง่ายดีนะ โดยเจ้าก้อนน้ำนะครับ มันก็จะพาเรา warp ไปยังจุดหมายนะครับ พอไปถึงนะครับก็จะเจอกับวิญญาณที่ชื่ออุดะนะครับ โดยเขาเนี่ยจะให้เราปลดปล่อยไฟทั้ง 4 ภายใน map นะ ตรงนี้ก็ให้เราไปตาม map เลยนะครับ ระหว่างทางอาจจะมีมอนบ้างก็ตีได้ตามสะดวกนะ พอไปถึงที่นะครับก็จะเห็นไฟดวงแรกโดนกั้นโดยม่านสีฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับให้เราขึ้นไปชั้น2นะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นกลางวันนะ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะปลดปล่อยไฟดวงแรกได้เลยครับ ต่อมาก็ให้เราตีเสาข้างล่าง1ครั้งนะครับ เพื่อให้ประตูมันเปิดออกนะ จากนั้นก็ขึ้นไปชั้น2นะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นกลางคืนนะครับ แล้วก็ลงมาตีเสาสีฟ้านะครับ เพื่อให้กำแพงเนี่ยมันย้ายออกมานะ และเรานะครับก็เข้าไปปลดปล่อยไฟดวงที่2ได้เลยครับ จากนั้นครับให้เราขึ้นไปชั้น2นะครับ แล้วก็บินไปทางขวาหน่อยนะครับ ชั้น2เหมือนกันนะ เพื่อตีเสาสีฟ้าอีกต้นนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปปลดปล่อยดวงที่3โลดเลยนะ สำหรับดวงที่4นะครับมันจะอยู่สูงหน่อยนะครับ ก็ให้เราไปอยู่จุดที่สูงกว่ามันนะครับ เพื่อว่าจะได้ร่อนลงมาแล้วก็ปลดมันได้ครับ พอครบแล้วก็ไปคุยกับคุณยูดะนะครับ ก็เป็นอันจบที่แรกแล้วครับ จุดที่ 2 ที่จะไปก็คือยาจิมาตาฮิเมะนะครับ โดยให้เรานะครับไปยังจุด mark ใน Evernight นะ พอถึงจุดนะครับก็ตีมอนเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็โดดเข้าก้อนน้ำเพื่อ warp ไปยังจุดหมายเหมือนเดิมเลยครับทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะ พอมาถึงก็คุยกับวิญญาณที่ชื่อเอกินะครับ จากนั้นก็ตรงไปยัง quest ได้เลยครับ ซึ่งก็เป็น quest ที่ให้ปลดปล่อยไฟทั้ง 4 เหมือนกันนะ โดยเรานะครับจะต้องดูคำใบ้สถานที่จากอ่างน้ำนะครับ แต่ว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันมี monster อยู่นะครับ ก็ให้ เราเอามันเนี่ยไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับ พอดูภาพในอ่างก็จะเห็นว่าเปลวไฟเนี่ยมันอยู่จุดไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ไปยังจุดที่เห็นเปลวไฟนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยมันทั้งหมดได้เลยครับ พอครบแล้วก็ไปคุยกับคุณเนกินะ ก็เป็นอันจบอีกที่แล้วครับ ต่อมาที่สุดท้ายก็คือคุนาโดะนะครับ วิธีไปก็เหมือนเดิมเลยครับ ตีมอน เก็บกล่อง แล้วก็โดดว้าไปโลดนะ พอไปถึงนะครับก็คุยกับวิญญาณที่ชื่อไดมอนด์นะครับ ก็ตาม pattern เดิมเลยนะ จากนั้นก็ตรงไปยังจุดที่ mark ได้เลยนะครับ พอไปถึงจุดที่มีรูปปั้น 4 ตัวนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเปลี่ยนเป็นกลางคืนก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้จุดคบเพลิงทั้ง 4 จุดนะครับ ตรงนี้ก็ให้เตรียมทีมพร้อมสู้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีมอนออกมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากตีมอนเสร็จนะครับ barrier ทั้งหมดก็จะหายไปนะ ก็ให้เราปลดปล่อยไฟทั้ง 4 จากบนรูปปั้นได้เลยครับ พอครบแล้วนะครับ ก็ไปคุยกับคุณไดมอนด์นะครับ ก็เป็นอันจบที่สุดท้ายนะ สุดท้ายนะครับก็ให้เรากลับไปหาคุณ Erebos นะครับ โดยเขาเนี่ยจะให้ข้อมูลกับเรานะครับ ตรงนี้นะครับใครอยากจะรู้รายละเอียดเบื้องลึกของเนื้อเรื่องก็ให้คุยกับแกทุก choice เลยนะครับ พอคุยหมดแล้วก็บอกลาเป็นอันจบ quest นั่นเองครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักผจญภัยทุกคนเลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มีแรงฮึดมาทำคลิปต่อเนาะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือในไลฟ์หน้านะครับผม สวัสดีครับ